ตัวผู้ ตัวผู้ เอ๊ะตัวผู้เนี่ยตัวผู้เนี่ยมันแพงที่สุดนะ
เขาให้เท่าไหร่
2,000
โอ้ทำไมทำบาปคนเลี้ยงแท้ ตัวนี้ 2,000ตัวนั้น3,000ตัวนี้ล่ะ
เออ 1,000
1,000ตัวนี้ล่ะ
นี่ 3,000
เขามาซื้อที่หน้าคอกนี่นะ เขาพูดยังไงบ้างคำพูดแรกที่เขาพูดมา
แต่ เขาตีให้เลยวัวไม่มีเนื้อมี โอ้ไม่สนใจแล้วฉันไม่ขายเอาขี้ใส่ที่นาฉันดีกว่า
อ๋อคำพูดเขาบอกว่าวัวไม่มีเนื้อ แล้วมันอะไรเนี่ยที่มันอยู่ในท้องเนี่ย
ไม่รู้
ท้อไหมคุณตาเลี้ยงวัวทุกวันนี้
ไม่ท้อให้ทหารสู้
อืม
ต้องมีกำลังใจ
อืม
แต่ไม่มีของที่ไปส่งเสริมแค่นั้นแหละ
อ่า
คนไทย
อืม
ต้องถือธงวิ่งชนเลยข้าศึก
อืม
แค่นั้นแหละ
ครับผม คุณตาบอกว่าคุณตาไม่มีความสามารถที่จะหาเงินซื้ออะไรไปฝากได้เนาะ
ครับ
มีแต่ความ
ให้กำลังใจ
อืม
ให้รั้วของชาตินี้ แน่นอนที่สุด
อืม
ต้องเข้มแข็ง
ครับผม
ถ้ารั้วของชาติไม่เข้มแข็ง เราก็จบ
โอ้คำพูดนี้ดีครับคุณตา
ต้องรั้วของชาติ ต้องเข้มแข็งที่สุด
ครับผม เป็นกำลังใจให้ทหารไทยเนาะ สวัสดีครับคุณลุง
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ของแท้นะ สร้างคอกนี้นานยัง
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วป๊าดได้เงินถุงเงินถังที่ไหนมาทำนี่
โอ้คนจนโน้ไปเรื่อยๆทำเอง
ทำเอง
ครับ
ไอ้เหี้ย
ทำเอง
ลงทุนหมดเท่าไหร่นี่
ไม่กี่บาทหรอก
ไม่กี่บาท
หมด 5,000
5,000ได้คอกวัวหรูๆให้วัวอยู่เลยนะ
ครับ
อ๋อทำไมถึงอยากขยับขยายคอกจากเมื่อก่อนตรงนั้น
อยากขยายเพราะว่าจะปลูกบ้านตรงนั้น
อ๋อจะสร้างบ้านตรงนั้น
ครับ
ครับผม
ให้คอกวัวอยู่ฝั่งนี้
อ่า
นี่ตอนนี้
เมื่อ
ว่าจะแปลงตัวเองไปเรื่อย
คือเราอยากจะขยับขยายบ้านเนาะ
ๆครับ
อยากจะสร้างบ้านตรงนู้นแล้วเอาคอกวัวมาอยู่ตรงนี้
ครับครับไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับเขา
อ๋อคือเมื่อก่อนคอกวัวเตี้ยนะ
ครับ
แล้วทำไมรอบนี้ทำสูงจังเลยครับ
อ้าวแล้วก็ดัดแปลงเดี๋ยวถมที่ขึ้นไปอีก
อ๋อ
ต้องดูปุ๋ยดูอะไรมันจะขึ้นไปมันจะเป็น ความระดับของพื้น
อืมครับผมแสดงว่าเป้าหมายข้างหน้าก็คือตรงนี้น่าจะสูงขึ้นนะ
ครับครับ
อ๋อครับผมเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างราคาวัวทุกวันนี้
ต้อง โอ้
อย่าโอยดิ
ละอายตัวเอง
<laughs> ทำไม
เพราะว่ามันแพงเกินไป
โอ้ <laughs> ละอายตัวเองนะมันแพงเกินไป
ครับ ครับ
มันแพงขนาดนั้นเลยบ่
ครับ
ตัวละเท่าไหร่ตัวละกี่หมื่น
30,000 20,000ก็มี
30,000 20,000 ไหนตัวไหน30,000ชี้ผมดูหน่อยสิ
ครับ เดี๋ยวผมจะชี้นี่อย่างตัวนี้ สมัยแต่ก่อน
เอาสมัยแต่ก่อนนะ
สมัยแต่ก่อนอันนี้อย่างน้อยได้ 20,000
อย่างทุกวันเนี่ย
อย่างนี้3,000
ทุกวันนี้ ไม่ใช่20,000 30,000เลยนะ
ใช
เขามาซื้อตีราคาแล้ว3,000
่ มองแล้วเขาว่า 3,000
แล้วคุณตาว่ายังไง
ไม่ขายเลี้ยงไว้เอาขี้
อืม
ไว้ใส่นา
อ่า
มันจะมีประโยชน์
อ่าโอเค อย่างนั้น
นี่ เอาขี้มัน
อ่า
ไปใส่นา
อ่า
แล้วเราจะบำรุงที่ดินเราให้มันสูงหน่อย
อืม ครับผม
ไม่ใช่เหมือนพวกเขมร
ทำไม
มันจะตายหมดแล้วมันไม่มีข้าวกิน
ไอ้ยะ รู้ไหมว่ามีสงครามตอนนี้
ไม่รู้
<laughs> รู้สึกยังไงบ้างที่เขมรมายิงชาวบ้านเรานี่
เราก็เสียใจเหมือนกัน
อืม
เราอยากให้พวกรัฐบาลเนี่ยมันล้มไปให้หมด
อ่า
แล้วเอารัฐบาลมาใหม่
อืม
ทุกวันนี้มัน
เท่าที่ดูนะ
ไม่ต้องเท่าที่ดูมองเห็นเลย
อ๋อ สงครามไม่ควรเกิดก็เกิดเนาะ
ครับ
อืม ประชาชนก็ตายฟรีเยอะนะ
ว่าสำนึกของพระพุทธของศาสนา
อืม
ต้องคิดดูก่อน
ครับผม
ทุกคน
อืม
ว่า อ้าวแล้วเกิดไทยไปถล่มจริงๆอ่ะ
ไม่เหลืออะไรหรอก มันร้องไห้แหละมันร้องกระจองงอแงเลยแหละทีนี้
แล้ว ทุกวันนี้มันอดข้าวแล้ว
อืม
มันขอร้องใคร
ประเทศไทย
ที่นี่เท่าไหร่
นั่นแหละมันชักดาบเราแล้วมันไม่ใช่นี่เราแล้ว ทุกวันนี้นะทุกวันนี้มันยังด้อยค่าคนไทยอยู่นะคนกัมพูชาเนี่ยผมดูนะ
ก็มันด้อยค่าแหละแต่เราต้องดูว่าเราจะพึ่งพาใคร
อืมลุงครับ เลี้ยงวัวช่วงสงครามมีผลกระทบเยอะไหม
ไม่มี
ไม่กลัวเหรอ
ดู ไม่กลัว
ทำไมอ่ะ
เพราะมันไม่ได้ถึงบ้านเรา
เฉียดเฉียดนะ
มันเฉียดมายังไงไม่สนใจ
อืม ทำไม
ตายก็ตาย
อ๋อ
ทั้งวัวทั้งคน
<laughs>
ตายก็ตาย
ถ้าเราหนีไปใครจะเลี้ยงวัวให้เราใช่ไหม
อ้าวเราจะหนีไปทางไหน
ไม่มีที่ไป ถ้าให้ไปอยู่ศูนย์อพยพไปไหม
ไม่ไปแล้วอยู่บ้านเราตายบ้านเราดีกว่า
อืม
เอ้าที่เกิดเมืองนอนน่ะอยู่ที่ไหน
อยู่จังหวัดสุรินทร์ครับ
นั่นแหละเราก็นอนอยู่ตายตรงนี้เอามันมายังไงเราไปอย่างนั้น
อืม ต่อให้มันยิงระเบิดมาก็ช่างก็ไม่กลัว
ไปกลัวทำไมมัน
อืม
ทุกวันนี้เลิกกลัวแล้ว นู่นตอนลุงอยู่บ้านภูมิกีดี
อ่าสังขะนะเป็นยังไงครับ
โอ้มันยิงกันไอ้พศอะไรตอนนั้น
อ่าเข้าใจเข้าใจหนักเลยใช่ไหม้
ไอ ที่เขมรแดงมันยิงอ่ะ
อ่า
มันยิงเขมรอ่ะ
ครับผม
นั่นแหละพศอะไรไม่รู้พศ 15เรื่อง
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างสถานการณ์
โอ้มันได้ยินเสียงไอ้M16 ป๊อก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 โอ้
โอ้
ทีนี้
ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เลยนะตอนนั้นนะ
ที่มันตายเป็นกลากเป็น
อ่าเป็นล้านอ่ะอ่า
เป็นกลากเป็นเกลื่อนไอ้ตอนนั้นอ่ะ
อ่า ครับผม
มันไม่จดไม่จำพวกเขมรอ่ะ
ดูถูกคนไทยด้วย
นี่ไอ้สุดอ่ะถ้ามาเนี่ย จัดการมาเลย ไอ้
ไอ้หลวงตาเฮงซวยใช่ไหม
ไม่ใช่หลวงตาหรอกไอ้ซุดอ่ะ
ดูถูกประเทศไทยอีกนะ
นี่มันเหยียบย่ำแล้วอีกสองคนอ่ะที่มันเอาไอ้ธงชาติอ่ะ นั่นจับได้ตัดคอมันทิ้งเลย เอ้าบอกตรงๆอ่ะ
ครับผม
นี่ อาจารย์ต้องเข้าใจตรงนี้นะ ว่าพวกเราอ่ะแม้แต่บาทเดียวสลึงเดียว ไม่กล้าเดินเหยียบ
คำพูดนี้ดีครับ บาทเดียวสลึงเดียวเราก็ไม่กล้าเหยียบเพราะว่า
ก็ในหลวงของเรา
โอ้ยคำพูดนี้ดีครับ
อ้าว
ถูกต้องคุณตา
ก็อาจารย์คิดดูอ่ะ อย่าลบหลู่นะ พวกนี้ถ้าไม่ได้พวกนี้มาเราจะรอดไหม
ไม่รอด
นั่นอาจารย์เรียนระดับนี้อาจารย์ต้องคิดดู
ครับผม
เนี่ยผมคิดดูทุกวันนี้
คุณตาคิดสุดยอดเลยนะ
อ๋อผมคิดตลอด
คือในเหรียญในธนบัตรก็จะมีรูปในหลวงเนาะ
ครับ
เราไม่ควรที่จะไปเหยียบย่ำนะ
ก็นั่นแหละ
แต่คนประเทศเขาเนี่ยเหยียบย่ำฉีกทิ้งเลยนะ
ครับ ผมก็เลยว่าโอ้ไอ้พวกนี้ไม่ต้องอยู่ด้วยกันแล้ว อย่างหลวงตาสุดเนี่ย ไม่อสุดเนี่ย
<laughs> ทำไมถึงว่าอย่างนั้น
อ้าวไม่ได้เป็นพระ มันไม่ได้เป็นโยม มันเป็น
อะไร
ไอ้สารบัญน่ะ ไอ้นรก
โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
มันบวชมากี่ปี มันเทศมาเป็นระดับไหนระดับไหน
ครับผม
ทีนี้มันรู้ตัวเองไหมว่ามันทำร้ายโลกยังไง นี่อาจารย์ต้องรู้ตรงนี้
ครับผม
นี่ไอ้ซุดมันไม่ต้องอยู่ในประเทศไทย อยากให้มันรู้ว่ามันมาเมื่อไหร่
ได้ข่าวว่านี้ไปอยู่ออสเตรเลียแล้ว
แล้วมันไปอยู่ประเทศอื่นเขาจะอยู่ยังไง
ทำไม
เดี๋ยวเขาก็ไล่ออกมา
อ๋อเห็นว่าตอนนี้ใน Facebook เขาบอกว่าหลวงตาซุยเป็นสายลับกับกัมพูชา
ไอ้นี่มันไม่ดีหรอก
อ่า
นี่
ครับผม
สันดานมันมันไม่ดี
ครับผม
มันเหลิงมันเหลิงตัวมัน นี่พูดความจริงมันเหลิง
ครับผม
มันเหลิงยังไงหนึ่งว่าเขาเป็นพระดัง เห็นไหมเขาชอบเทศไอ้ตามวิศวะ
ใช่ใช่ ใช่ วิไลดังๆนะ
เขาเป็นพระดังเขาทำไงก็ได้ นี่รู้กำพืชตัวเองไหม
ครับผม
แล้วเองจะมาอยู่เมืองไทยได้ไง
ให้กำลังใจทหารหน่อย
อ๋อเดี๋ยวจะขอขอบคุณพวกทหารที่เคารพอยู่ในตะเวนชายแดน ตอนนี้ทหารต้องสู้ เราต้องสู้ พวกผมคนไทยต้องสู้ ขอให้ทหารสู้ ต้องมีกำลังใจ แต่ไม่มีของที่ไปส่งเสริมแค่นั้นแหละ คนไทยต้องถือธงวิ่งชนเลยข้าศึก แค่นั้นแหละ
ครับผม คุณตาบอกว่าคุณตาไม่มีความสามารถที่จะหาเงินซื้ออะไรไปฝากได้เนาะ
ครับ
มีแต่ความ
ให้กำลังใจ ให้รั้วของชาตินี้แน่นอนที่สุด ต้องเข้มแข็ง
ครับผม
ถ้ารั้วของชาติไม่เข้มแข็ง เราก็จบ
โอ้คำพูดนี้ดีครับคุณตา
ต้องรั้วของชาติต้องเข้มแข็งที่สุด
ครับผม เป็นกำลังใจให้ทหารไทยเนาะ
เดี๋ยวจะขอขอบคุณพวกทหารที่เคารพอยู่ในตระเวนชายแดน ตอนนี้ทหารต้องสู้ เราต้องสู้ พวกผมคนไทยต้องสู้ ขอให้ทหารสู้ ต้องมีกำลังใจ แต่ไม่มีของที่ไปส่งเสริมแค่นั้นแหละ คนไทยต้องถือธงวิ่งชนเลยข้าศึกแค่นั้นแหละ
ครับผม คุณตาบอกว่าคุณตาไม่มีความสามารถที่จะหาเงินซื้ออะไรไปฝากได้เนาะ
ครับ
มีแต่ความ
ให้กำลังใจ ให้รั้วของชาตินี้แน่นอนที่สุด ต้องเข้มแข็ง
ครับผม
ถ้ารั้วของชาติไม่เข้มแข็ง เราก็จบ
โอ้คำพูดนี้ดีครับคุณตา
ต้องรั้วของชาติต้องเข้มแข็งที่สุด
ครับผม แต่ว่าวัวของคุณตากินดีมากเลยนะผมเชื่อนะวัวตัวละ 2,000 3,000 เนี่ยมันเกินไปจริงๆนะ
ครับ แล้วแต่อาจารย์ อาจารย์จะทำไงให้มันแพงก็แล้วแต่ ตอนนี้ผมยอมรับนี่ตัวผู้ตัวผู้นี่ตัวผู้นี่ตัวผู้นี่มันแพงที่สุดนะ
เขาให้เท่าไหร่
2,000
โอ้ทำไมทำแบบคนเลี้ยงแท้ตัวนี้ 2,000 ตัวนั้น 3,000 ตัวนี้ล่ะ
1,000
1,000 ตัวนี้ล่ะ
นี่ 3,000
เขามาซื้อที่หน้าคอกนี่นะเขาพูดยังไงบ้างคำพูดแรกที่เขาพูดมา
เขาตีให้เลยวัวไม่มีเนื้อมีโอ้ไม่สนใจแล้วฉันไม่ขายเอาขี้ใส่ที่นาฉันดีกว่า
อ๋อคำพูดเขาบอกว่าวัวไม่มีเนื้อแล้วมันอะไรเนี่ยที่มันอยู่ในท้องเนี่ย
ไม่รู้
ท้อไหมคุณตาเลี้ยงวัวทุกวันนี้
ไม่ท้อเอาขี้มันอันนี้ไปหว่านเพราะนั่นก็ขุดขุดขุดนี่มันยังไม่นั่นพอ
ครับผม
ไม่แห้งพอพอมันแห้งก็ขุดไปโรย
อ๋อทุกวันนี้ไม่ต้องขายวัวก็ได้เอาขอเอาขี้แล้วกันนะ
เอาขี้ไปใส่ในนาเรามีประโยชน์กว่านี่ใส่ตามต้นไม้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ไม่ต้องง้อนะ
ง้ออะไรของรัฐบาล ทุกวันนี้เคมีนี่มันอยู่ในคอกทั้งหมด
ไอ้ยะ ทำไมคุณตาถึงว่าอย่างนั้น
อ้าว ก็มันเยี่ยว มันขี้ นี่ อาจารย์ลองไปศึกษาดู
ครับผม
นี่ มันเยี่ยว มันขี้ มันเคมี
ของดีทั้งนั้นนะ
มันอยู่ในคอกทั้งหมด
ครับผม แล้วได้เอาไปผูกข้างนอกบ้างไหม
ไม่
อยู่ในคอกตลอดนะ
ไม่เคยออก ครับ ตั้งแต่ไปไอ้เดือนอะไร พฤษภา
ตั้งแต่หว่านข้าวแล้วกัน
ครับ
ไม่ได้เอาออกเลย
ครับ
แล้วเป็นโรคขาอ่อนแรงบ้างไหม
ไม่มี
ทำไมถึงไม่เป็น คอกใหญ่บ่
ไม่มี คอกใหญ่ฮะ มันวิ่ง
อ๋อ
นี่ ถ้าใครอยากรู้
ทำไมครับ
บอกทำไมล่ะ คอกต้องทำให้มันโล่ง แล้วทำสวนที่มันวิ่งออกกัน
อ๋อ
แล้วมันทำโซนให้มันกิน
ครับผม แบ่งโซนชัดเจน ที่กิน ที่นอน ที่ขี้ ที่วิ่งนะ
ไม่ต้องกั้น อ๋อ ไม่ต้องกั้น
ห้ามกั้น
ครับ อันนี้มันคือมันออกกำลังกายของมัน
มันก็เลยไม่เป็นโรคขาอ่อนแรง
ครับ
อ๋อ หญ้านี่ก็วันละหนึ่งรถไถเลยนะ ตัดกี่ชั่วโมงคุณตา
นี่ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงก็
กระจอกมากใช่ไหม
เล็กๆ น้อย
ฟางพอไหมแค่นั้นนะฟางเนี่ย
ๆ ไม่พอ นี่ ใส่วันนี้ครึ่งก้อน
อ่ะ ทำไมน้อยจังเลย
มันไม่กิน ก็เลยเอา นี่หญ้าตัดเมื่อวาน
อ๋อ
13 ถุง
ครับผม
ทีนี้มาอีก 10 ถุง พรุ่งนี้ก็ไปงานศพก็พอดีเลย
อ๋อ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
อ๋อ ถ้าเราไม่วางแผนอย่างนี้นะ เดือดร้อนเลยนะ
เราต้องมีการวางแผนทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับผม
ไม่ใช่เราว่า เออ พรุ่งนี้ค่อยลุกไปตัด มันไม่ใช่ เราต้องแต่เช้าเลย เรา